หลายๆท่านเคยได้ยินเรื่องการหลอกลวงทางออนไลน์ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็ปรากฏในหน้าข่าวในสื่อต่างๆทุกวันนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับอญาจากรรมเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับการก่ออาญจากรรมในสังการหลอกลวงทางออนไลน์ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนะครับโดยลักษณะของการกระทำผิดของการหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยก็อาจจะมีความผิดที่เป็นไปได้ทั้ง2รูปแบบนะครับก็คือเป็นการหลอกลวง ต่อบุคคลโดยตรงหรือว่าเป็นการหลอกลวงต่อประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งอาจจะปรากฏในหน้าสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดีนะครับหรือว่าในทางไลน์ก็ดีเนี่ยนะครับซึ่งเหล่านี้มันเป็นความผิดอาญานะฮะปกติเวลาเป็นความผิดอาญาขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเป็นความผิดอาญาทั่วไปนะครับที่เป็นคดีความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ยเราก็แจ้งความร้องทุกข์ได้ตามกาหอายุความนะฮะแต่ถ้าเป็นคดีหลอกลวงที่เป็นลักษณะการช่อกลงทางออนไลน์นและเป็นการหลอกลวง ที่เป็นการชอ่อกงธรรมดานะครับเขาเรียกการช่อกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา341เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการช่อกงที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวนะฮะเพราะฉะนั้นในการช่อกงออนไลน์นักสับประเภทนี้เนี่ยนะฮะเราจะต้องแจ้งความร้องทุกข์นะครับต่อพระสวนภายใน3เดือนนะครับนับแต่วันที่รู้เรื่องนะครับว่าคือเรารู้ว่าเราถูกหลอกลวงแล้วแล้วก็รู้ตัวว่าคนหลอกลวงคือใครนะครับซึ่งเราต้องรีบดำเนินการนะครับให้แล้วเสร็จภายใน3เดือนไม่ฉะนั้นจะขาดอายุความนะครับ ในการติดตามที่จะได้ทรัพย์สินคืนจากการถูกหลอกลวงนะครับก็มีผู้เสียหายหลายๆายนะครับที่ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายคืนหรือว่าติดตามเอาทรัพย์สินคืนได้นะครับแต่ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาตรงนั้นเนี่ยอยากให้เราป้องกันแล้วก็รู้ทันทุงทีว่า ถ้าทำยังไงเพื่อไม่ให้เราถูกหลอกลวงนะครับเราก็ต้องติดตามข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องใน YouTube ก็ดีหรือข่าวข่าวสารในโลกออนไลน์ต่างๆนะครับพวกนี้มันก็จะเป็นเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อนะฮะถ้าหากเรารู้ว่าอันนี้เราถูกหลอกลวงแล้วเนี่ยเราตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยช่องทางที่เราสามารถจะรับความช่วยเหลือเนี่ยก็สามารถที่จะมาขอร้องเรียนนะครับหรือขอความช่วยเหลือจากทางสำนักง,งานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการมาคดีจังหวัดซึ่งมีทั่วประเทศเลยนะครับ สามารถขอเข้าไปขอความช่วยเหลือได้โดยจะโทรศัพท์ไปที่สํานักง,งานหรือจะ,ะเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ก็ดีนะครับสามารถทําได้เลยนะครับรวมถึงการขอความช่วยเหลือในช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ไว่าจะเป็นตํตารวจทางไซเบอร์นะครับเราก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็อยากจะให้ทางท่านท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเนี่ยป้องกันแล้วก็ระวังไม่ให้เกิดเหตุเหร้ายลักษณะดังกล่าวขึ้นนะครเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่ตามมา